สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย มื้อนี้นะคะทั้งช่องเฮาจะพามาตามนะคะ สูตรหวยรายวันเด็ดๆนะคะ สูตรหวยลาวหวยฮานอยนะคะ ของเซียนสมุทรสาครในงวดวันจันทร์ที่ยี่สิบ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้เนาะค่ะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะ เลขของเซียนสมุทรเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมก็จะมาให้เบิ่งงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ แตกรัวๆเลยนะคะงวดที่ผ่านมาแตกคักแตกแน่นะคะสำหรับเลขเซียนสมุทรเฮาเนาะค่ะ เลข ของเซียนที่เข้าจังๆเนาะค่ะท่านผู้ชม เริ่มตั้งแต่น้อยพิเศษกันเลยนะคะ เลขที่เซียนจับคู่ให้นะคะ คือสี่สิบเนาะค่ะ ตัวนี้เลขก็มาจังๆเนาะค่ะสำหรับเลขสี่สิบเนาะค่ะ แตกรัวๆเนาะค่ะ แล้วก็พ่อมาฮอดนะคะ ห้าน้อย วี ไอ พี เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของเซียนนะคะ ก็มาตรงๆเทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะท่านผู้ชม เกือบสามตัวแตกเลยนะคะสำหรับเลขของเซียนเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้สี่หกศูนย์เนาะค่ะเลขก็ออกสามตัว แปดเนาะค่ะหกศูนย์เนาะค่ะ ผิดไปแต้มเดียวเนาะค่ะ ตัวเดียวเนาะค่ะสำหรับเลขสามตัวเนาะค่ะ แล้วก็สำหรับ เลขล่างก็ออกศูนย์หกเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขเซียนเฮามาจังๆเลยนะคะเป็นตัวเน้นของเซียนที่เซียนเน้นให้เนาะค่ะสำหรับเลขหกศูนย์ศูนย์หกตัวนี้เนาะค่ะ แตกเทิงบนแตกเทิงล่างเนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ พ่อ มาฮอดเนาะค่ะ ลาวพัฒนาก็มาสายวิ่งสายรูดนะคะท่านผู้ชมเฉียดไปแต้มเดียวนะคะเลขออกหาหกเซียนไหหกหกนะคะ เฉียดคักเฉียดแน่แล้วก็พ่อมาฮอดลาว วี ไอ พี นะคะ เซียนไหหกหกเลขก็มาออกเก้าเก้ากลับหัวนะคะถ้าผู้ใดได้กลับหัวไว้นะคะสำหรับเลขหกกับเลขเก้าก็คงจะได้หมาน ต่อเนื่องอีกนะคะสำหรับลาว วี ไอ พี นะคะท่านผู้ชม แล้วก็สำหรับ งวดวันจันทร์นี้นะคะเฮาก็ได้นัดหมายกับเซียนไว้แล้วว่าจะลงตัวเลขแนวทางดีๆให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาได้พิจารณากันคือเก่านะคะผู้ใดที่ได้โชคได้หมานได้โชคกับได้ลาภกับเซียนนะคะทั้งช่องก็ยินดีและก็ดีใจนำหลายๆนะคะ ผู้ใดที่บ่ทันได้โชคนะคะหรือผู้ที่ได้โชคไปแล้ว ที่มักเที่ยวมักแล่นต่างประเทศนะคะบ่ควรพลาดนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะคะงวดนี้ กะมาตามแนวทางกับเซียนใหม่นะคะว่าจะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดในงวดวันจันทร์นี้ก็เชิญ เอฟ ซี แฟนช่องเฮา ไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียน พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเซียน ยินดีต้อนรับสู่ช่องแพรพารวยค่ะเซียน งวดที่ผ่านมานะคะเซียน เลขฮานอยของเซียนแตกรัวๆเลยนะคะงวดที่ผ่านมาก็ยินดีกับคนที่มีโชคนะคะ
ครับ
ค่ะวันนี้ก็ได้เวลาลงแนวทางให้ เอฟ ซี แฟนช่องเราได้พิจารณากันเหมือนเดิมนะคะเป็นไงบ้างคะเซียนทางนู้น
ครับ
ฝนฝนลงเม็ดไหมคะ
ไม่มีเลยร้อนมาก
ร้อนเหรอโอ้สงสัยมาทาง บ้านแอดละมั้ง เหมือนฝนก็มาลมก็มาค่ะทางเนี้ยหนาวหนาวด้วยค่ะ ทางนู้นร้อนเหรอคะ
อ๋อ
มัน
ได้ทั้งไหนไม่มีโรงเลยข้าว
อ๋อค่ะอบอ้าว ทางนี้เหมือนบรรยากาศเขาเปลี่ยนกันนะคะเซียนผลัดเปลี่ยนกันหนาวค่ะ ค่ะ
ใช่
ก็เข้าเรื่องเลยค่ะเซียน ก็พร้อมแล้วนะคะเซียนพร้อมยังเอ่ย
ครับผม พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ค่ะก็เริ่มต้นกันที่เลขวิ่งเลยนะคะเซียน เลขวิ่งเลข
ครับ
ติดค่ะ
วิ่งสี่
ค่ะมีสี่ค่ะ
มีหกมีห้า
มีสี่แล้วก็หกเหรอคะ
สี่ห้าหก
สี่
เรียงเลย
ห้า หกค่ะ
เจ็ด
แล้วก็เจ็ดค่ะ ยัง
จับคู่
ค่ะ
สองเจ็ด
จับคู่ที่สองเจ็ดค่ะ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดค่ะ
หกเจ็ด
หกเจ็ดค่ะ
หกเก้า
หก เก้าค่ะ
หนึ่งหก
หนึ่ง หกค่ะ
สามหก
สามหกค่ะ
สี่หก
สี่หกค่ะ
หกห้า
หกห้าค่ะ
ครับแปดชุดแปดหาง
ค่ะน้อยๆเน้นๆเหมือนเดิมนะคะเซียน แล้วก็เลขสามตัวนะคะ
ครับ โอ้สามหกห้า
สามตัวสาม หก ห้าค่ะ
หกหกเจ็ด
หกหกเจ็ดเหรอคะเซียน
ครับ
หกหกเจ็ดค่ะ
สองหกเก้า
สองหก เก้าค่ะ
เจ็ดหกเจ็ด
แล้วก็ เจ็ด หก เจ็ดค่ะเซียน
ครับ
สี่ชุดสี่หางนะคะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวแอดขอทวนตัวเลขของเซียนก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเน้นให้ เอฟ ซี เราค่ะเซียน
ครับ
ค่ะวันนี้เซียนสมุทรเรานะคะก็จัดให้น้อยๆเน้นๆเหมือนเดิมค่ะเพราะสูตรนี้เป็นสูตรรวมนะคะเซียนเล่นได้ทุกลาวทุกฮานอยในสูตรเดียวกันค่ะเซียนคัดออกมาให้ได้แปดชุดแปดหางสำหรับเลขสองตัวนะคะคือสองเจ็ด
ครับ
สี่เจ็ด หกเจ็ด หกเก้า หนึ่งหก สามหก สี่หก แล้วก็หกห้าครบถ้วนไหมคะเซียน
ครับผม
ค่ะแล้วก็เลขสามตัวสี่ชุดสี่หางนะคะคือสามหกห้า หกหกเจ็ด แล้วก็สองหกเก้าเจ็ดหกแล้วก็เจ็ดหกเจ็ดถูกต้องนะคะเซียน
ครับถูกต้องครับ
ค่ะ ทีนี้ก็เน้นให้ เอฟ ซี แฟนช่องเราหน่อยค่ะเซียน
เน้นสองเจ็ด
ค่ะ เน้นไปที่สองเจ็ดค่ะ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดค่ะ
สี่หก
แล้วก็สี่หกค่ะ
ครับเน้นสามหาง
ค่ะน้อยๆเน้นๆนะคะสามชุดสามหางนะคะเซียน แล้วก็เลขสามตัวมีเน้นไหมคะ
ครับ นำตัวเน้น อ่าหกหกเจ็ด
เน้นไปที่หกหกเจ็ดค่ะ
สามหกห้า
แล้วก็สามหกห้าค่ะ สองชุดสองหางนะคะเซียน
ครับ
ค่ะ สำหรับงวดวันที่ยี่สิบนี่ก็เซียนเราจัดให้น้อยๆเน้นๆเหมือนเดิมนะคะแนวทางนี้เป็นสูตรที่คัดกรองออกมาให้ เอฟ ซี แฟนช่องเราได้พิจารณานะคะเซียน ก็
ครับ
ค่ะ ทางช่องก็ขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่เซียนมาแบ่งปันให้ช่องแพรพารวยค่ะเซียนสุดท้ายก็อวยพรให้ เอฟ ซี เราเหมือนเดิมค่ะเซียนในงวดวันจันทร์นี้ค่ะ
ครับขอให้สีของช่วงแพรพารวย โชคโชคหมานหมานเฮงเฮงปังปัง เงินทองไหลมาเทมานะครับ
ค่ะสาธุสาธุค่ะเซียนขอให้ เลขเข้าแตกรัวๆค่ะทางช่องก็ขอขอบพระคุณแนวทางดีๆนะคะเซียนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลนะคะ ของเซียนสมุทรเฮานะคะ ในงวดวันจันทร์ที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้ ร้อยหกสิบหก นี้นะคะท่านผู้ชมที่เซียนจัดให้เนาะค่ะเลขวิ่งเลขแลนเลขวินเพิ่นเนาะค่ะกะสี่โตเนาะค่ะท่านผู้ชม คือสี่ห้าหกแล้วก็เจ็ดนะคะ แล้วก็เลข สองตัวที่เซียนจัดให้กับแปดชุดแปดหางเน้นๆคือเก่านะคะคือสองเจ็ด สี่เจ็ด หกเจ็ด หกเก้า หนึ่งหก สามหก สี่หกแล้วก็หกห้าเนาะค่ะ ที่เซียนเน้นหนักให้เลยนะคะสามชุดสามหางเนาะค่ะคือสองเจ็ด สี่เจ็ด แล้วก็สี่หกเนาะค่ะ สำหรับเลขสามตัวเซียนก็จัดให้สี่ชุดสี่หางคือเก่านะคะสำหรับงวดนี้ค่ะท่านผู้ชม คือสามหกห้า หกหกเจ็ด สองหกเก้าแล้วก็เจ็ดหกเจ็ดนะคะ ที่เซียนเน้นหนักให้นะคะสองชุดสองหางนะคะคือสามหกห้ากับหกหกเจ็ดนะคะ ทั้งเบิดทั้งมวลนะคะ ที่เซียนสมุดเฮาจัดให้ก็น้อยๆเน้นๆนะคะท่านผู้ชม ผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขแนวทางกับเซียนเฮานะคะก็หยิบจับไปพิจารณาไปลงทุนได้เลยนะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะคะ สุดท้ายทั้งช่องเฮานะคะ ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมั่นๆกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ